โดนโกงค่าบัตรคอน โดนโกงเรื่องไอเทมในเกม หรือว่าจะโดนมิจฉาชีพหลอกให้โอนเงิน ตั้งสติให้ดีแล้วมาโทรแจ้งอายัดบัญชีพร้อมแจ้งความออนไลน์บนแอปทางรัฐกันเลย คือจะว่ายังไง เช็คก็เช็คแล้ว ดูก็ดูแล้ว แต่ทำไมมันยังโดนโกงฉันก็ไม่เข้าใจเหมือนกัน เวลาแบบพอเราโดนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมจะรู้สึกว่าแบบลุกลี้ลุกลนฉันจะทำยังไงดี ฉันจะไปทำอะไรก่อนจะต้องโทรหาตำรวจไหมหรือว่าฉันต้องเดินทางไปธนาคารทำยังไง หยุดทุกคนชี้เป้าของดีที่ทุกคนไม่รู้ ไม่ต้องเดินทางไปสถานีตำรวจ ไม่ต้องเดินทางไปธนาคาร เพราะแอปทางรัฐสามารถโทรแจ้งอายัดบัญชีธนาคาร พร้อมแจ้งความออนไลน์ได้ทันที ให้เข้าที่แอปทางรัฐ จากนั้นเลือกที่เมนู คดีหรือแจ้งความ นั้นเลือกเมนูแจ้งอายัดบัญชีธนาคาร จากนั้นให้คุณเลือกธนาคารที่คุณต้องการโทรแจ้ง หรือว่าจะโทรแจ้งสายด่วนตำรวจไซเบอร์ก็ได้ ด้วยการกดปุ่มโทรออก หรือว่าการกดปุ่มโทรและกดเบอร์ต่อ หรือจะกดที่ปุ่มแจ้งความออนไลน์ก็ทำได้นะ เรียกได้ว่าสะดวกแล้วก็ปลอดภัยสุดๆนะคะ ในชั่วโมงเร่งด่วนแบบว่าเราโดนโกงแบบเนี้ยเรารู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันเร่งด่วนฉันไม่ต้องการที่จะออกไปรถติดหรือว่าออกไปไหนแล้ว รวมมาให้แล้วค่ะที่แอปทางรัฐไม่ต้องเดินทาง ไม่ต้องไปรอธนาคาร ไม่ต้องไปรอที่สถานีตำรวจเข้าได้เลยแอปทางรัฐแอปเดียวเอาอยู่ ใช้ได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่มีคำว่าติดวันหยุดราชการ ทางรัฐถึงรัฐช่องทางเดียว ง่ายจบครบทุกช่วงวัย อย่าลืมโหลดมาใช้กันนะคะ